สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายด้วยครับผมเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น AS21 นะครับผม ที่จะส่งพรุ่งนี้เช้านะครับผมเนาะ อันนี้ยังครับผมนะ อันนี้ยังนะครับ ชุดนี้ยังเนาะ ชุดนี้ยังนะครับ แล้วก็ชุดนี้ก็ยังนะครับ <laughs> ยังนะครับผม อันนี้ยังครับผมนะ สต็อกนะครับ สต็อกนะพี่นะ เยอะครับนะครับ สต็อกเยอะครับผม นี่เต็มเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าสั่งว่าไม่มีของนะครับ อันนี้รอโมครับ ชุดนี้รอโมครับผมนะ นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ลูกค้าใส่เอาปีใหม่ด้วยนะครับผมเนาะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็สามชุดนะครับ ปีใหม่เนาะ ประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะ มาดูราคากันเลยนะครับผมเนาะ ดูราคากันเลยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ชุดนี้ก็จะอยู่ที่ 5,300 นะครับผมเนาะ ชุดนี้นะครับ แล้วก็ชุดนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมนะ แล้วก็มีสายวอลลุ่มให้นะครับผมนะ มีสายวอลลุ่มให้นะครับ ก็อยู่ที่ 3,700 นะครับผมนะ เหมือนกันนะผมนะ รุ่นใหม่ครับผม ล็อตใหม่นะผมนะ ตัวนี้จะจ๋าแรงๆนะพี่นะ นะครับ ตัวนี้ก็ 3,700 เหมือนกันนะผมเนาะ เบสกลางแหลมมาเต็มแน่นอนนะครับ ประมาณนี้ โอเค เหมือนกันนะผมนะ เหมือนกันนะครับ เยอะเลยครับผมนะ ส่งพรุ่งนี้เช้านะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นมือสองนะครับ เป็นมือสองนะครับ ลูกค้าก็จัดไปเรียบร้อยนะครับผมนะ โอนเรียบร้อยนะครับ ก็โอเคนะครับ ประมาณนี้ ตัวนี้ก็เหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้จะเป็นพาราก็จะอยู่ที่ 34 นะครับผมนะ ตัวนี้ก็สวยนะครับผม ไม่ต้องห่วงนะครับ สีสวยแน่นอนนะครับ ตัวนี้คาปาอยู่ที่ 3,300 นะผมนะ 3,300 เลยนะครับเนาะ นะครับ ความจุก็จะเยอะกว่าสีทองนะครับ แต่ว่าสีทองก็จะเป็นแบรนด์ยี่ห้อหน่อยนะครับ แล้วก็ขึ้นชื่อของเขาเนาะ แล้วก็ความนิยมก็จะมากหน่อย แต่ก็แพงหน่อยนะครับผมเนาะ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็ลูกค้าก็สั่งเป็นแผ่นเพจด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นงานของสร้างสรรค์นะครับ แผ่นประมาณนี้ บาง บางแต่ว่าแข็งแรงนะผมนะ ใส่ตู้ก็โอ้โหแน่นหนาเลยนะครับ ไม่มีแตกนะครับ อันนี้ของสร้างสรรค์นะครับ สร้างสรรค์ก็สั่งได้เลยครับผมนะ สั่งสร้างสรรค์ได้เลยนะครับ หรือว่าให้ผมสั่งให้ หรือก็จะเอาเพจเฟซกับผมนะครับ เดี๋ยวผมส่งเฟซไอ้สร้างสรรค์ให้นะครับ ประมาณนี้นะผมเนาะ โอเคครับผมนะครับ ต่อเลยครับผมเนาะ ตัวนี้ก็ 3,700 เหมือนกันนะครับ บวกตัวนี้อยู่ที่ ก็ถ้าไปสั่งสร้างสรรค์ก็ไปถามต่อราคาเอา ผมขายก็อยู่ที่ 1,500 นะครับผมนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ อันนี้ 1,500 ครับ ตัวนี้ 2,500 ครับผมนะ 2,500 นะครับ ตัวนี้จะมีปีใหม่เขาก็เดินระบบให้ทุกอย่าง แล้วก็มีสเต็ปดาวน์ใส่ปีใหม่ พี่ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวอะไรมันนะครับ ไม่ต้องไปต่อเดินไฟมันยากนะครับผมนะ ก็คือทำแบบนี้เลยนะครับ ประมาณนี้ โอเค ตัวนี้ก็มีสเต็ปดาวน์ของไฟ LED ของเราด้วยนะครับผมเนาะ ระบบก็จะเป็น VIP ทั้งหมดเลยนะครับผมเนาะ แล้วแต่สั่งเอานะครับผมนะ อันนี้ก็เป็น VIP ทั้งหมด VIP ทั้งหมดก็จะมีดีเลย์ ซอฟต์สตาร์ทนะผมเนาะ นะครับ ประมาณนี้นะครับ มีทั้งหมดเลย ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม VIP แค่หนึ่งปุ่ม แล้วก็เป็นปุ่มสวิตช์ปิดเปิดนะผมเนาะ ก็แล้วแต่ชอบนะพี่เนาะ แล้วแต่คนชอบเนาะ นะครับ ประมาณนี้นะครับผมเนาะ มี step down เหมือนกันนะผมเนาะ โอเคนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเนาะ นะครับ โอเค ส่วนที่ลูกค้าส่งมาก็ตอนนี้ผมเคลียร์เกือบหมดแล้วเห็นไหม ส่งมาโมอ่ะคือเกือบหมดทั้งส่งมาแก้ทั้งส่งมาโมนะผมเกือบหมดแล้ว ถือว่าดีใจมากนะครับ โอเคครับผมนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามใครที่ชอบก็อย่าลืมสั่งซื้อได้เลยครับผมเนาะจองก็ 7 วันถึง 15 วันได้นะผมเนาะประมาณนี้โอเคครับ สวัสดีครับ